อ้าวปลามาแล้วนะครับ ปลาใหญ่มาแล้ว ไซส์สี่ถึงหก ถึงหกกว่านะครับ งวดนี้แปดสิบตัวเลย
เอาตรงนี้เปล่า
นะครับ
สองเปล่าตัวเนี้ย
เจอกันเสาร์ยี่สิบเก้านะครับ
อุ้ย
ตอนนี้ใครไม่มาเสียใจครับ ใครไม่มาจะบอกว่าเสียใจ ปลาใหญ่โคตรๆครับ
ใครไม่มาพลาดนะครับเสาร์นี้
โอ้ย
โอ้โห ตัวสวยๆครับ ดูตัวดูไซส์ดู ดูกระโดด
ยี่สามที่เรากัน
เจอกันเสาร์นี้นะครับ เสาร์ยี่สิบเก้า
ออกมาสิ จับหาง
โอ้โหตัว
วิ่งสะบัดแล้ว
ดูไซส์ซะก่อน ใครไม่มาถือว่าพลาดแล้วเสาร์นี้